เวลาผ่านไปเรื่อยๆค่ะ จนคุณซีเขาอายุ15ปีครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่คุณซีเขาฝันถึงมโนราด้วยตัวเขาเอง
ครับ
เขาเห็น ฝาแฝดคู่หนึ่งต่างชุดมโนราเหมือนกันเลยค่ะ
ครับ
กำลังลำอยู่ มีผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาดีๆมองมาที่ทั้งคู่ด้วยสายตาของความรักและชื่นชม ตัวมโนราอีกคนกำลังลำค่ะ ก็มีดาบ
อา
แทงเข้ามาที่ข้างหลังทะลุเข้ามาข้างหน้าแล้วก็มีมีดดาบนะคะฟันเข้ามาที่คอ
อืม
ตัวของมโนราคนนั้นล้มลงกับกองเลือดค่ะ ผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงนี้ตอนแรกค่ะเขาวิ่งมาดึงมือมโนราคนที่ยืนช็อกค่ะออกไปจากตรงนั้นทิ้งให้มโนราคนนั้นนอนจมกองเลือดอยู่คนเดียว
อา อืม
ภาพที่เขาเห็นนะมันทำให้เขาช็อกเขาก็เหมือนคนกรีดแล้วสะดุ้งลืมตาขึ้นมา
ครับ
เห็นมโนราที่ตัวเองฝันถึง
อืม อืม
เหยียบอยู่บนหน้าอกตัวเอง
เฮ้ยเออ
เหยียบแล้วกระทืบเท้าลงมาหนึ่งครั้งแล้วเอานิ้วชี้ไปที่หน้า มันรู้ตัวอีกทีคือตอนเช้า
อืม
เช้าวันนั้นมันยังเป็นเช้าที่ยังต้องไปโรงเรียนค่ะ เขาก็รีบแต่งตัวตัวของคุณซีเนี่ยเขาอยู่บ้านชั้นบน เขาก็เก็บของจนเสร็จค่ะเขาวิ่งลงมาถึงบันไดขั้นที่3ล่วงลงมาชั้นพักเท้าค่ะ มันเหมือนว่าเขาโดนคนผลักจากด้านหลังแล้วเป็นการผลักที่แรงมากค่ะเขาก็เลยหันขึ้นไปดูข้างบน เห็นมโนราคนนั้นนะคะมองลงมาด้วยสายตาของความสะใจและยิ้มให้ที่มุมปาก เขาก็ ตั้งใจจะดูอีกครั้งอะค่ะไม่อยู่แล้วค่ะปรากฏว่าวันนั้นคุณซีไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะข้อเท้าพลิกเลยต้องไปโรงพยาบาลแทนระหว่างที่คุณแม่ขับรถพาไปโรงพยาบาลนะคะมันอัดอั้นใจอะมันทนไม่ไหวตัดสินใจเล่า
อืม อืม ครับ ครับ
คุณแม่ที่ได้ยินการฝันไล่ได้มาค่ะเขาเผลอเหยียบเบรกอย่างแรงเลยค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็หันพูดกับคุณซีว่า เมื่อไหร่ คุณซีเขาพูดว่าเมื่อคืนแล้วก็เมื่อเช้าที่หล่นบันไดเนี่ยก็เหตุการณ์อันนั้นแหละ
อา อา ครับ
แล้วแม่เขาก็พูดขึ้นมาอีกว่า มาแล้วเหรอ
อืม
คุณซีเขาก็เลยมองหน้าคุณแม่ว่าไอ้มาแล้วเหรอมันคือ
เออ
แม่เขาก็เลยตัดสินใจเล่าให้กับคุณซีฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีป้าหมอดูอะบอกไว้ตั้งแต่ที่ซีป่วยนอนโรงพยาบาลที่แม่ไปขอพรให้ซีแล้วเดี๋ยวเราไปหาหมอแล้วเดี๋ยวแม่พาไปทำบุญวัดนั้น
อืม อืม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอคุณป้าเดี๋ยวเราไปถามกันเราไปปรึกษากันว่าจะยังไงดีเข้าไปถึงกับพระนะคะแล้วก็ไปรอเจอเป็นหลวงพ่อแต่ว่าเป็นคนละองค์กับตอนแรกค่ะ
อืม ครับ
หลวงพ่อเขาพูดว่า มาแล้วนะ มโนราข้างหลังน่ะเขามาแล้วนะ
อา
ฆ่าเขามา
อาอา
ก็ต้องคืนให้เขา
ครับ
แม่ของคุณซีเขาก็เลยแบบหลวงพ่อพอช่วยได้ไหมพอจะเจรจาพอจะทำพิธีไล่ให้เขาให้ได้ไหมเนี่ย
อืม
ตัวหลวงพ่อเขาก็พูดว่ามันไม่มีใครบนโลกนี้สามารถขวางกรรมของกันและกันได้หรอกนะโยม